ประภัตรมอบเงินเยียวยาเกษตรกร 4 จังหวัดอีสาน รับผลกระทบโรคลัมปีสกิน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2565 กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร 4 จังหวัดมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ นายประภัตร โพสุทน รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังเป็นประธานพิธีมอบเงินเยียวยาให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ ที่ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกิน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 จังหวัดได้แก่ จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม บุรีรัมย์และนครราชสีมาว่า สถานการณ์การระบาดของโรคลัมปีสกินในโคกระบือ หลังจากรัฐบาลอนุมัติงบกลาง 684,218,000 บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการควบคุมโรค ทางกรมปศุสัตว์ได้จัดซื้อวัคซีนลัมปีสกิน และกระจายวัคซีนไปทั่วประเทศ ส่งผลให้สถานการณ์การระบาดดีขึ้น หลายพื้นที่กลับสู่ภาวะปกติแล้ว จากข้อมูลสัตว์ป่วยรายวันลดเหลือจำนวนน้อยมาก และจากการคาดการณ์ของกรมปศุสัตว์คาดว่าประเทศไทยจะสามารถขอคืนสถานะปลอดโรคลัมปีสกินได้ในไม่ช้า ทั้งนี้จากการตรวจสอบและเก็บข้อมูลของกรมปศุสัตว์พบสัตว์ป่วย 69 จังหวัด 624,800 ตัว หายป่วย 541,568 ตัว อยู่ระหว่างรักษา 17,944 ตัว สัตว์ตาย 64 จังหวัด 65,288 ตัว ไม่ขอรับความช่วยเหลือ 3 จังหวัด 4 ตัว ขอรับความช่วยเหลือ 61 จังหวัด 65,288 ตัว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.ช่วยเหลือแล้ว 6 จังหวัด 371 ตัว ได้แก่ จังหวัดปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทรา พะเยา ลำพูน และอุตรดิตถ์ วงเงินประมาณ 3 ล้านบาท ขอความช่วยเหลือจากส่วนกลางแล้ว 55 จังหวัด 64,913 ตัว ขณะนี้อยู่ระหว่างจัดส่งเอกสารให้กรมปศุสัตว์ 5 จังหวัด และมีการส่งเอกสารขอรับความช่วยเหลือให้กรมปศุสัตว์แล้ว 50 จังหวัด เกษตรกร 59,835 ราย รวมสัตว์ 66,362 ตัว เป็นเงินทั้งสิ้น 1,362,888,330 บาท ให้การช่วยเหลือเกษตรกรแล้ว 36,949 ราย รวมสัตว์ 41,393 ตัว วงเงิน 841,980,500 บาท ใน 47 จังหวัด เป็นการโอนเงินในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 ถึง 2 มีนาคม 2565 เกษตรกร 15,015 ราย สัตว์ 17,211 ตัว เป็นเงิน 357,077,500 บาท และวันที่ 4 มีนาคม 2565 เกษตรกร 21,934 ราย สัตว์ 24,182 ตัว เป็นเงิน 484,903,000 บาท สามารถปิดภัยได้แล้ว 8 จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร มุกดาหาร หนองบัวลำพู อุทัยธานี บุรีรัมย์ อำนาจเจริญ น่าน และจังหวัดแพร่ สำหรับการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ โคกระบือตายจากโรคลัมปีสกิน ตามหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านเกษตร ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2564 ซึ่งมีผลบังคับใช้ย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2564 นั้น โคได้รายละไม่เกิน 5 ตัว อายุน้อยกว่า 6 เดือน 13,000 บาท อายุ 6 เดือนถึง 1 ปี 22,000 บาท อายุมากกว่า 1 ปีถึง 2 ปี 29,000 บาท อายุมากกว่า 2 ปีขึ้นไป 35,000 บาท ส่วนกระบือรายละไม่เกิน 5 ตัว อายุน้อยกว่า 6 เดือน 15,000 บาท อายุ 6 เดือนถึง 1 ปี 24,000 บาท อายุมากกว่า 1 ปีถึง 2 ปี 32,000 บาท อายุมากกว่า 2 ปีขึ้นไป 39,000 บาท นายประภัตรกล่าวอีกว่า ได้เร่งส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะการเลี้ยงโครุ่นใหม่ขึ้นมา ทดแทนเสียหายจากการระบาดของโรค พร้อมช่วยเหลือ โดยร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ดำเนินโครงการสานฝันสร้างอาชีพ และยกระดับรายได้เกษตรกร ปล่อยสินเชื่อสำหรับใช้ในการประกอบอาชีพการเกษตร หรืออาชีพนอกภาคเกษตร ที่มีตลาดรองรับชัดเจน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ